ธุรกิจของฉันเติบโตตลอดเวลา ธุรกิจของฉันมีกลยุทธ์ที่ดีเยี่ยม ธุรกิจของฉันมีการตลาดเหนือมนุษย์ ธุรกิจของฉันสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ ธุรกิจของฉันช่วยเหลือผู้คนมากมาย ธุรกิจของฉันมีระบบที่ล้ำเลิศ ธุรกิจของฉันมีการจัดการอันยอดเยี่ยม ธุรกิจของฉันมีทีมงานทรงพลัง ธุรกิจของฉันมีทีมที่ดีที่สุดในโลก ธุรกิจของฉันรวมตัวผู้ประสบความสำเร็จมากมาย ธุรกิจของฉันมีผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ธุรกิจของฉันสร้างสรรค์ผลงานชั้นยอดให้กับโลกใบนี้ ธุรกิจของฉันสร้างผลกำไรได้อย่างมากมาย ธุรกิจของฉันสร้างชีวิตผู้คนได้อย่างยอดเยี่ยม ธุรกิจของฉันส่งเสริมผู้คนทั่วโลก